จะไปเซ็นทรัลดุสิตปาร์คค่ะ เรียกรถแท็กซี่ค่ะจากหน้าโรงพยาบาลเด็ก เรียกอยู่ 5 คันนะคะ ไม่มีคันไหนรู้จักเลยค่ะ ทั้งๆที่ห่างจากที่นี่ประมาณ 15-20 นาทีเอง ส่วนตัวเองก็ไม่รู้ทางนะคะ เพราะว่าไม่เคยไปเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของครอบครัวเรา มาจากมีนบุรีนะคะ นั่งรถมาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ถึงโรงพยาบาลเด็ก เพื่อฉีดวัคซีนตามนัดของลูกค่ะ ไหนๆก็ได้เข้าเมืองแล้วนะคะ ก็เลยชวนพ่อบ้านนั้นแวะเที่ยวกันเลยค่ะ และแล้วก็ได้แท็กซี่ค่ะ ก็อธิบายให้เขาดูนะคะว่าที่ตั้งอยู่ที่ไหน ก็เลยเล่าเรื่องสวนลอยฟ้าให้ฟังค่ะ เขาก็เลยอ๋อ อยู่ตรงสีลมตรงนั้นเองนะคะ ตรงใกล้ๆโรงแรมดุสิต และเพื่อความแม่นยำนะคะ ก็เลยเปิดแผนที่ให้ดูเลยค่ะ จุดที่นั่งรถผ่านนะคะ เราก็จะมองเห็นจากสวนลอยฟ้าด้วยนะ มีแต่ตึกสูงใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้ารถไม่ติดไฟแดง เดินทางไม่ถึง 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ และแล้วเราก็ถึงที่หมายนะคะ แต่เป็นที่หมายที่งงค่ะ ทำไมหน้าตาสถานที่มันไม่เหมือนกับที่เราดูในรีวิวในช่อง YouTube เนาะ แต่ตรงนี้ก็คือสีลมแล้วล่ะค่ะ ตึกนี้เป็นตึกสีลมพาร์คนะคะ
เรามาอยู่ตรงนี้กันแล้ว
ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั้นจะอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ ถามคนแถวนั้นดูนะคะ เราต้องเดินไปอีกหน่อยค่ะ ความรู้สึกของที่นี่นะคะ เหมือนคนละโลกกับที่เรามาเลยค่ะ เป็นเมืองที่ดูดีเมืองท่องเที่ยวที่มีผู้คนต่างชาติเยอะแยะมากมายเลย ไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะคะ ก็ขอแวะเข้าห้องน้ำสักหน่อยค่ะ มีลูกเริ่มโตก็ดีเหมือนกันนะคะ เขาคอยช่วยสังเกตค่ะ
อ่ะ
มองหาป้ายห้องน้ำไม่เจอนะคะแต่ลูกเจอค่ะ
ลูกเห็นป้ายแม่มองไม่เห็นป้ายห้องน้ำ
สายตาแม่คงไม่ดี คงต้องไปตัดแว่นแล้วล่ะค่ะ ในสีลมปาร์คก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะ มีร้านอาหาร ร้านค้ามากมายเลยค่ะ
กระดาษที่ชู่มาให้แม่
แต่จุดหมายของเราวันนี้ก็คือเซ็นทรัลดุสิตนะคะ
เมิน
ก็เลยพากันเดินไปค่ะ ระหว่างทางก็แวะถามคนแถวนั้นนะคะ ว่าเดินไปทางไหน เราก็เดินออกมาจากสีลมพาร์คค่ะ จริงๆตรงที่เราเดินเนี่ยเป็นทางของรถยนต์นะคะ
แล้วจะลงมาเดินทำไมทางรถเข้าออก
ตะโกนเรียกบอกคุณพี่ไม่ทันค่ะก็เลยเดินตามกันไปเลย
ข้างบนมีให้เดินไม่เดินลงมาเดินบนถนน
ทางเดินก็อยู่ด้านข้างที่มีคนเดินอยู่ค่ะ เป็นการเดินที่เหมือนวิ่งค่ะ
เดียวให้เร็ว
เหมือนเราจะตามไม่ทันทั้งที่พี่เขาก็เดินช้านะ คงเป็นเพราะขาเราสั้นแหละเนาะ
ดูสภาพ ตอนนี้หาพ่อเมิ่นไม่เจอแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็หากันไม่เจอแล้วค่ะ
หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องวิ่งแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ทันจริงๆนะคะพี่เขาก็คือไปหยุดรออยู่ตรงโน้นค่ะ
บอกว่า จะเดินช้าๆ ตอนนี้ไม่ช้าแล้วนะคะ โอ้ย
กำลังถามคนแถวนั้นอยู่นะคะว่าเซ็นทรัลดุสิตปาร์คอยู่ตรงไหน
เหนื่อย
ได้คำตอบแล้วเราก็เดินไปเลยค่ะ เดินข้ามทางม้าลายไปเลย ตรงไปเลยค่ะ นี่ยังไม่ถึงที่หมายนะคะ ก็เดินมาเป็นกิโลแล้วค่ะ ลูกสาวเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะคะ แต่ก็ยังตื่นเต้นกันอยู่ค่ะ
ดูอยู่
ไม่ร้องไห้เลยเก่งมากๆ แค่บอกว่าจะพาไปเที่ยวเนี่ย ก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะสำหรับเด็กๆแถวนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ
ถามแท็กซี่ 3-4 คันไม่มีใครรู้ว่า เซ็นทรัลดุสิตอยู่ที่ไหน
ถ้ามาช่วงเย็นๆก็คงจะคึกคักมากกว่านี้นะคะ
ก็ห้างเขาเปิดใหม่เขามีสวนลอยฟ้าเราต้องขึ้นไปโน่นชั้น
ในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะ คุณพี่เดินไปผิดทางอีกแล้วค่ะทางเดินอยู่ทางนี้
6 นะคะ พ่อมาทางนี้
ส่วนทางนั้นน่ะ เป็นทางสำหรับรถยนต์นะคะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาตลอด ส่วนเราก็ขอให้ลูกถ่ายรูปให้สักหน่อยค่ะ เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกด้วยเนาะ คุณพี่ก็ไปโน่นอีกแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
ไม่รอน้องอีกแล้วค่ะ
เซ็นทรัลพาร์ค
พอเห็นด้านหน้าปุ๊บ คุณพี่ก็บ่นตลอดทางเลย
นี่ไง ถามแท็กซี่ 4-5 คัน
มันก็ไม่ต่างอะไรกับเซ็นทรัลอื่นๆหรอกเธอมันก็เหมือนเซ็นทรัลทั่วไปนั่นแหละ
ไม่มีใครรู้
ก็เลยเถียงเขาไปค่ะว่ามันไม่เหมือน เพราะที่นี่เป็นเซ็นทรัลที่เปิดใหม่
นู่น
มีสวนลอยฟ้าที่อยู่ด้านบนด้วยนะ
คนที่บอกว่าจะเดินช้าๆ คนเยอะมากเลย
คุณพี่เขาก็ยังบ่นอยู่ดีค่ะ เพราะว่าคนเยอะด้วย แล้วแถมร้านอาหารแทบจะไม่มีที่นั่งเลยค่ะ
ลื่น
คึกคักกันมากๆ คุณพี่เขาก็คงจะชินนะคะ เพราะว่าเขาไปเซ็นทรัล
เงี้ยว
หรือว่าห้างบ่อยๆค่ะ ส่วนตัวแม่นั้นไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะตื่นเต้น เด็กๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ดูความยิ่งใหญ่นะคะ
เงียบไปเลย
ลูกชอบมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะป๊อปมาร์ทตรงนี้นะคะมันบอกอยากเข้าค่ะ
เห็นไหมทำได้แล้ว
แต่ว่าคิวยาวมากๆ เขาให้เข้าทีละไม่กี่คนเองค่ะ
ถอดหน้ากากก็ได้นะคะ
คนนั่งรอกันเพียบเลย
ถอดหน้ากากหน่อยก็ได้นะคะ
และจุดที่เขาเช็คอินถ่ายรูปกันนะคะ
น้องเมย์ด้วยค่ะ
ก็คือตรงบันไดเลื่อนที่เป็นชั้นๆค่ะ ด้วยความที่คนมันเยอะนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายกันเลยค่ะ
พี่เบิ้ลไปสิ
เพราะว่าคนเยอะจริงๆค่ะ
ไปยืน
แล้วคนที่เดินเที่ยวนะคะ ส่วนมากจะเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ ที่นี่ร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่พอกับจำนวนคนค่ะ ดูคนขึ้นบันไดเลื่อนสิคะ เต็มเลย ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ขอถ่ายรูปไว้สักหน่อยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้น3แล้วค่ะ
มองหาร้านอาหารค่ะ มีเยอะเลย แต่ว่าทุกร้านคนแน่น มัวแต่หันไปดูลูกค่ะ ก็เลยชนกับคุณพี่คนนึง
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ขอโทษกันไปมายกใหญ่เลยค่ะ เพราะไม่รู้ว่าใครชนใครก่อน ทางนี้ก็คือขอโทษไว้ก่อนค่ะเพราะกลัวว่าเขาจะเจ็บถ้าชนจนล้มเนี่ยก็คือแย่แน่ๆเลยค่ะ
นี่เขาถ่ายจากมุมนู้นขึ้นมาเห็นตรงนี้เห็นไหม
เราจะขึ้นบันไดเลื่อนจนถึงชั้นสูงสุดเลยนะคะ
ถ่ายให้แม่บ้างสิ
ขึ้นบันไดเลื่อนกัน5ชั้นค่ะ ถือเป็นการฝึกพี่เมิ่นขึ้นบันไดเลื่อนด้วยนะคะ
ไปถ่ายตรงสวนลอยฟ้าให้แม่ดู
เพราะว่านางกลัวค่ะ และแล้วลูกก็ขึ้นบันไดเลื่อนได้นะคะ แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีค่ะ ขอขึ้นลิฟต์ ถามว่าแม่จะพาขึ้นไหมคะ ขึ้นบันไดเลื่อนนี่แหละสนุกดีค่ะ สถานที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ พอลูกเห็นสนามเด็กเล่นเท่านั้นแหละค่ะ
เรายังไม่เดินไปทางโน้นเลย สวน
วิ่งตรงไปเลย
ต้องถอดรองเท้า
คุณพี่ก็ยังไม่หยุดบ่นนะคะ
ได้ค่ะต้องถอดรองเท้าค่ะ
บ่นมาตลอดทางเลยค่ะ ว่าพามาตั้งไกลเพื่อมาเซ็นทรัลดุสิต
มานี่มา
พาไปเดินเซ็นทรัลใกล้ๆบ้านก็ได้ถ้าเธออยากมาเดิน ก็ที่นี่มันคือเซ็นทรัลดุสิตที่เปิดใหม่ไงคะก็เลยอยากจะมา
เข้าไปไหม ถ้ามันจะเข้ามันไม่ต้องเข้ามันไม่ต้องถอดรองเท้า
พอมาถึงสนามเด็กเล่นก็ปล่อยให้เด็กๆได้เล่นกันสักพักนึงค่ะ
คุณเมย์เป็นอะไรคะ
ก่อนจะให้ลูกๆเข้าไปก็ต้องให้เขาถอดรองเท้าก่อนนะคะ
คนขับรถ คนขับรถเหรอคะ
ส่วนพื้นนั้นเป็นพื้นนิ่มนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเจ็บเลยค่ะ
กระโดด
ห้องน้ำที่นี่ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แม่ก็อยากมีภาพบ้างนะคะ ก็เลยให้พี่เมิ่นถ่ายให้ ถ่ายในห้างคนมันเยอะค่ะ แต่ตรงนี้คนไม่เยอะนะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ
น้องเมย์วิ่งตามพ่อไปเร็วลูกเร็วหนูวิ่งตามพ่อเร็ว
พอเจอประตูแห่งแสงสว่างนะคะ คุณพี่ก็รีบกวักมือเรียกลูกกันใหญ่เลยค่ะ นี่ไงจุดที่น้องบอกนะคะ ว่าอยากให้มาอยากพาลูกๆมา นั่นก็คือที่นี่แหละ คุณพี่ก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีแล้วค่ะ จากเนิบๆเฉยๆนะคะ ตอนนี้พี่ก็เริ่มเร่งฝีเท้าแล้วค่ะ ก้าวขาออกไปจากประตู โอ้โห ขนาดลูกยังร้องเลยนะคะ คุณพี่ก็รีบเรียกเราไปถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าคนเยอะค่ะ
พี่เมย์พี่เมย์
การจะยืนถ่ายรูปนั้นค่อนข้างลำบากนะคะ
ไปเดินผ่านพ่อเดินผ่านไปเลยค่ะไปถ่ายวีดีโอไว้
ก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาค่ะ ไว้แคปเอาเนาะ เป็นไงล่ะคุณพี่ ตอนนี้ก็คือตื่นตาตื่นใจมากๆเลย
ขอทางเลยค่ะน้องเมย์
มันสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะมีทั้งน้ำตกต้นไม้ร่มรื่นมากๆ
น้องมันถ่ายให้แม่หน่อยสิ
และผู้คนนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะสุดๆไปเลยค่ะ วันที่นุชไปมีกลุ่มเด็กทัศนศึกษาด้วยนะคะ เราต้องเดินไปเรื่อยๆ เพื่อหาจุดถ่ายรูปค่ะ เขาจัดสวนได้สวยมาก ต้นไม้ก็เขียวขจีสวยที่สุดเลยค่ะ เราก็จะแวะถ่ายรูปกันทุกจุด ตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่เราเห็นในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่กันตามสื่อนะคะ นุชก็จะพยายามถ่ายไม่ให้ติดหน้าคนอื่นเยอะนะคะ นี่ค่ะ มองด้วยตาเปล่าสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่ากล้องของนุชค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ บวกกับสภาพอากาศวันนี้ก็คือมืดครึ้มค่ะ ท้องฟ้าก็คือไม่มีแดดเลยนะคะ แต่ว่าอากาศอบอ้าวจริงๆเลยค่ะ
พี่มันค่ะหันหน้ามา
จากด้านบนเราจะเห็นสวนลุมค่ะ สวนกว้างใหญ่มากๆ แล้วก็เขียวชอุ่มค่ะ
วัดที่เรานั่งรถผ่านไงคะ
มองแล้วก็เย็นตาสบายใจดีนะคะ
แม่ไม่รู้ชื่อวัด
ลืมบอกไปนะคะ วันที่นุชมาเนี่ยเป็นวันธรรมดา วันพฤหัสที่ 18 กันยา 2568 นะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังเยอะมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาเนาะ
ยังไม่มีใครถ่ายรูปให้แม่เลยสักคน บอกเลย
เริ่มจะงอนแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย ไม่มีรูปของตัวเองเลยนะคะ ในช่วงนี้ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้ถือมานะคะ ก็เลยพากันเดินชมวิวอย่างเดียวเลย ส่วนตัวก็จับกล้องทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะ ถ่ายตัวเองไปนะคะ พยายามจะไม่ให้ติดหน้าคนอื่นเยอะค่ะ เพราะว่าขี้เกียจเอามาเบลอทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้น 6 นะคะ เป็นชั้นที่มีน้ำพุ แล้วก็พื้นกระจกที่สามารถส่องมองเห็นด้านล่าง ตั้งกล้องถ่ายรูปครอบครัวกันหน่อยค่ะ กว่าจะจับลูกๆมารวมตัวกันได้ก็เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยค่ะ ตั้งไปก็ไม่ได้ภาพสวยๆเลยค่ะ เพราะว่าย้อนแสง ยืนถ่ายกันแค่แป๊บเดียวนะคะ ไปดูอีกมุมนึงค่ะ ตรงนี้เป็นมุมด้านหลังนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ ถ้าเปิดตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวด้านหลังอีกนะคะ สวยมาก ขอให้คุณพี่ถ่ายรูปให้ค่ะ แต่ว่ากดเป็นวิดีโอเฉยเลย ลมก็พัดผมปิดหน้าก็เลยไม่ได้รูปสวยๆเลยค่ะ ว่าจะรอให้เขาเปิดน้ำพุสักหน่อยนะคะ แต่รอนานค่ะกว่าจะเปิด สุดท้ายก็รอไม่ไหวค่ะ ก็เลยชวนกันไปเดินดูวิวรอบข้าง ตึกตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เขากำลังสร้างกันอยู่ ดูความยิ่งใหญ่นะคะ คนตัวเท่ามดเลยค่ะ และอีกอย่างคนเยอะมากทุกคนดูที่สะพาน ส่วนคุณพี่ก็นั่งเก๊กหล่อเท่ๆค่ะ ให้เราแอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปของเขา ทำท่าเป็นแหงนมองโน่นนี่นั่น ดูท่าทางแล้วประทับใจมากแน่เลยค่ะ มองวิวจากด้านล่างก็จะเหมือนตึกธรรมดาทั่วไปนะคะแต่พอขึ้นมาดูข้างบนแล้ว
ข้างบนยังไม่เสร็จเลยนะน่ะ
อลังการมากๆเลยค่ะ ดูความที่คนเยอะสิคะ ดูสภาพอากาศตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้พายุจะเข้าฝนจะตก ดีหน่อยค่ะ ที่อากาศร้อนแต่ว่าไม่มีแดด
ตรงนี้เราอยู่ที่ชั้น 6เนาะ
ไม่งั้นผิวไหม้กันทั่วหน้าแน่ๆ ชวนพี่เม่นไปเดินดูวิวอีกฝั่งค่ะ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีคนเดินมานะคะ แรกๆน้องก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่จะได้มาเที่ยว พอมาถึงแล้วโอ้โหบ่นเหนื่อยมาก บอกว่าอยากกลับแล้ว พ่อแม่พาเดินตั้งแต่ลงรถเลยค่ะ เอ๊ะหรือว่าที่อยากกลับเนี่ยเพราะว่าอยากเล่นเกมในมือถือนะ พยายามให้น้องมองสิ่งรอบตัวค่ะ แล้วก็ให้เก็บมือถือเลย เราออกมาเที่ยวนะคะ ไม่ได้มาเล่นเกม เปิดตามองโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ดูซิว่ามันสวยงามแค่ไหน เคยมาไหม เคยเห็นหรือยัง ตึกจากมุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ แต่ละตึกนั้นรูปทรงที่ออกแบบมาแตกต่างกัน แต่ละตึกก็มีความแตกต่าง ไม่ได้มีทรงสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะคะ ดูแล้วหลากหลาย และสวยงามแปลกตามากๆเลยค่ะ ป่าไม้เล็กๆใจกลางกรุงเทพที่รายล้อมไปด้วยตึกสูงใหญ่ แถมมีการออกแบบที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ ก็เลยดูสวยงาม แบบนี้มีที่เดียวในโลกจริงๆค่ะ นั่นก็คือประเทศๅทยของเรานี่แหละ ไปชมสวนลอยฟ้าในคลิปที่2นะคะ คลิปนี้ยาวเกินไปแล้วค่ะ